สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อทัศนศิลป์ถิ่นดอกคูณ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง ตราประจำจังหวัดขอนแก่นนั้นมีลักษณะเป็นเจดีย์อยู่บนตอมะขาม ซึ่งมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ในอดีตนั้นมีต้นมะขามยักษ์ต้นหนึ่งได้โค่นล้มลงอยู่หลายปี แต่ต่อมาเจ้าต้นมะขามนี้กลับเจริญงอกงามขึ้นมาได้ใหม่ ซึ่งก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ชาวบ้านในสมัยนั้นจึงได้สร้างเจดีย์ครอบต้นมะขามไว้ ต่อมาก็กลายเป็นพระธาตุขามแก่นนั่นเองครับ จิตรกรรมที่น่ารู้จักก็คือฮูปแต้มวัดชัยศรี ซึ่งวัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสาวัตถีจังหวัดขอนแก่น ฮูปแต้มนี้เป็นฝีมือของช่างพื้นบ้านชาวมหาสารคาม ชื่อนายทองทิพชา ฮูปแต้มหรือจิตรกรรมฝาผนังก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเวสสันดร เกี่ยวกับนรกสวรรค์ หรือเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านเรื่องสังสินชัยเป็นต้นครับ ประติมากรรมที่น่ารู้จักก็คืออนุสาวรีย์พระนครศรีบริลักษ์ หรือท้าวเพียเมืองแพน ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ริมบึงแก่นนคร มีลักษณะเป็นประติมากรรมประเภทลอยตัวนะครับ มีลักษณะแบบเหมือนจริงนะครับ สถาปัตยกรรมที่น่ารู้จักก็คือประตูเมืองขอนแก่น ซึ่งภาพด้านขวามือนั้นเป็นลักษณะของประตูเมืองในอดีตนะครับ ก็สร้างเมื่อพ.ศ. 2527 แต่ต่อมาก็มีการสร้างขึ้นใหม่ในพ.ศ. 2549 บนประตูเมืองก็ได้มีการอัญเชิญพุทธพลับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดจากวัดธาตุพระอารามหลวงนะครับ มาประดิษฐานอยู่บริเวณยอดประตูเมืองด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวเมืองนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็จะขอแนะนำแหล่งเรียนรู้ประจำจังหวัดนะครับ มีชื่อว่าโฮงมูลมังนะครับ โฮงในภาษาอีสานก็หมายถึงโรงนะครับ หรือห้องโถงขนาดใหญ่ มูลมังก็หมายถึงทรัพย์สมบัติหรือมรดกนั่นเองนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความน่าสนใจและจัดนิทรรศการได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หากมีโอกาสก็ขอแนะนำให้ไปรับชมได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ให้การรับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ